ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ดอกเบี้ยแรงสั่นสะเทือนนะครับกับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.29% ต่อปี กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปี ฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.47% ต่อปี บุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ2แคมเปญนี้จะมากับคุณในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.29% ต่อปีนะครับเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด อัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยนะครับจะได้รับร้อยละ 1.1 ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.29 ต่อปีนั่นเองนะครับ ระยะเวลาการฝาก ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2568
หม้อใบเดิม
เงื่อนไขการถอนนะครับถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้ง ความประสงค์ไว้ตั้งแต่เปิดบัญชีนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูแคมเปญ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยนะครับฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปีฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.47% ต่อปี นะครับมาดูรายละเอียดกันเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ 10,000 บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนยอดเงินฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ย 1.2% ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.41 ต่อปี ยอดเงินฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.47 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงินฝากแต่ละรายการไม่ใช่เยอะจากยอดเงินฝากรวมสะสม ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นแคมเปญของเดือนนี้เท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ย เงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนครบ 7 เดือน ภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน ที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์เอาไว้ณ วัน ที่เปิดบัญชีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่มาณที่นี้ใครอยากจะสอบถามแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถโทรสอบถาม 022998000 ได้เลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ